สวัสดี เอฟ ซี Om Guitar ทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาในเพลงเสมอนะครับจากพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับจาก คำเรียกร้องจาก เอฟ ซี นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพลงเสมอเล่นยังไงนะครับ อันดับแรกก็ตั้งสายเป็น standard ก่อนนะครับไม่ต้องหย่อนสาย ก็คือเพลงนี้นะครับ intro นี่จะเป็นฮาร์โมนิก้านะครับ ทั้ง intro แล้วก็ ทั้งโซโล่นะครับแต่ผมจะมาสอนในกีตาร์โปร่งว่าจะโซโล่ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะไปที่ intro ก่อนนะครับ intro เนี่ยมันจะเป็นนับหนึ่ง สองนะหนึ่ง สอง จุดนี้นะครับจะเป็นสายที่ เดี๋ยวผมเล่นวรรคที่หนึ่งจุดที่หนึ่งให้ทั้งหมดก่อนนะครับหนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง อันนี้คือชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่ง เสียงแรกนะครับอยู่สายที่สาม สายที่สามเฟรตที่เจ็ดนะครับ ต่อไปสายที่สองเฟรตที่หก แล้วก็เฟรตที่ห้าเสียงยาวไปเลยนะครับอ่าหนึ่งห้อง กับบวกอีกหนึ่งจังหวะนะครับ ต่อไปนะครับ ประโยคนี้นะครับจะเป็นสายที่สามขอโทษนะครับสายที่สองเฟรตที่หก ห้า หก แล้วก็ห้า แล้วก็สายที่สามนะครับเฟรตที่ เจ็ด แล้วก็สายที่สามเฟรตที่ห้า เจ็ด แล้วก็ห้า อ่าพอต่อกันนะครับชุดที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง อ่าต่อไปนะครับ ชุดที่สองนะครับพอสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ชุดที่สองนะครับจะเป็นสายที่สามเฟรตที่ห้านะครับใช้นิ้วชี้ทาบไปหาเฟรตที่สาม กับเฟรตที่สองนะครับ อ่าแล้วก็มาที่สายที่ สองเฟรตที่แปด อ่านะครับพอสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง อ่าตรงนี้นะครับพอจอที่สามยกจะเป็นสายที่สองเฟรตที่สิบ แล้วก็ สายที่สองเหมือนเดิมนะครับเฟรตที่แปด สายสามเฟรตที่เก้า แล้วก็สายสามเฟรตที่ห้า อ่านะครับพอเป็นประโยครวมกันก็จะเป็นนะครับชุดที่สองนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม โอเคต่อไปนะครับชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองติดต่อกันนะครับจะเป็นหนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ชุดที่สอง หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับต่อไปชุดที่สามนะครับ intro มีสามชุดนะชุดที่สามนะครับจะเป็นสี่ยกตรงนี้พอหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคชุดที่สามนะครับจะเป็นสายที่สามเฟตที่เจ็ด จังหวะยกนะครับแล้วก็สายที่สองเฟตที่หกจังหวะยกแล้วก็มาสายที่สองเฟตที่ห้าจังหวะยกเหมือนกันนะครับ อ่าต่อไปห้องต่อไปจังหวะตกนะครับ สายที่สามเฟตที่เจ็ด โน้ตเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เฟตที่ห้าอ่าเต็มมาจังหวะตกโน้ตตัวแรกนะครับต่อไป ต่อไปสายที่สามเฟตที่เจ็ดนะครับจังหวะยก ห้า เจ็ด แล้วก็สายที่สองเฟตที่ห้า แล้วก็จบด้วยสายที่สามเฟตที่ห้า นะครับนี่คือชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับต่อไปชุดหนึ่ง สอง สามติดต่อกันนะครับ intro ทั้งหมดนะครับสาม สี่อ่านับหนึ่ง สองนะหนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ชุดสอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามชุดที่สามนะครับ โอเคอันนี้คือ intro นะครับ ต่อไปวิธีการเล่นคอร์ดเพลงนี้นะครับเล่นคอร์ดยังไงอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับต่อไปวิธีการเล่นคอร์ดตีคอร์ดเพลงนี้ตีคอร์ดยังไงนะครับจะเป็น pattern นี้นะสาม สี่ลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลงลงขึ้นลง อ่านะครับในกรณีที่หนึ่งคอร์ดมีหนึ่งห้องนะครับก็จะเป็นสาธิตชุดอ่าท่อนที่หนึ่งนะครับกี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย ซอกซ้อนซ้ำซ้ำ โค้งโค้งซ้ำซ้ำ วนวน ต่อไปจุดที่สองนะครับหลีกหนีนะ ตีเหมือนเดิม หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำ ไม่พ้นเดิมเดิม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำที่ห้องที่คำว่าเดิมเดิมนะครับ เดิมเดิมเนี่ยมันจะมีคอร์ด C นี่สามจังหวะแล้วก็พ่วงอีก G on B เนี่ยหนึ่งจังหวะเป็นจังหวะที่สี่นะครับแล้วก็มาหา A minor นะครับอ่ามันจะตีคอร์ดแบบนี้ไม่พ้นเดิมเดิมลงขึ้นลงขึ้นลง อ่านะครับพอจังหวะที่สี่เราจะดีดลงนะครับอ่าไม่พ้นเดิมเดิมลงขึ้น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 ลง อ่า G on B นะครับจับแบบนี้ก็ได้นะอ่านะครับนิ้วชี้ไม่ต้อง นิ้วกลางสายที่ห้า เฟสที่สองนะครับดีดได้ลงห้าสาย อ่าเป็นเบสนะครับ อ่า แล้วก็ดีดหนึ่งครั้งแล้วก็ไปหา A minor นะครับอ่าไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำอ่าเขาเล่นไปปกติเลยนะครับ รับใช้ใคร หนอ อ่านะครับก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับหัวใจเรามันร้องว่าเหนื่อยอ่าแล้วก็ถึงซ้ำเติมเหมือนกันถึงซ้ำเติม หัวใจไม่เคยว่าอ่านะครับหลังจากนี้ก็เล่นไปประมาณนี้หมดเลยถ้าเราเจอท่อนที่เป็น G on C G on B แล้วก็ A minor เนี่ยจะเล่นแบบนี้ทุกท่อนเลยในเพลงนี้นะครับเอานะข้างหลังก็ copy ได้เลยนะครับไม่มีอะไรแล้วต่อไปไปที่โซโล่นะครับโซโล่เราจะเล่นสี่รอบนะอ่าเมื่อกี้ intro สามรอบ โซโล่สี่รอบนะครับ อ่าโซโล่เล่นยังไงชุดที่หนึ่งก่อนนะครับพอสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนี่ก็คือท่อนโซโล่นะครับ โซโล่ชุดที่หนึ่งนะจะเป็นสายที่สองเฟสที่แปด สิบ แปดแล้วก็มาที่สายที่สามเฟสที่เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับต่อไป จะเป็นสายที่สามเฟสที่เจ็ดนะครับ ห้า เจ็ด สายสองเฟสที่ห้าแล้วก็สายสามเฟสที่ห้า อ่านะครับผลรวมกันสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามต่อไปชุดที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคชุดที่สองนะครับจะเป็น อ่าเอานิ้วชี้ไปทาบสายที่หนึ่งกับสองเฟรตที่แปดไว้นะครับเราดีดสายที่สองก่อนสามครั้ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับอ่าสอง สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่าแล้วก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สองแล้วก็จะเป็นสายที่สองเฟรตที่สิบ เสียงยาวไปเลยนะครับอ่า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ อึบ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองอ่า ต่อไปชุดที่หนึ่งกับสองติดต่อกันนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อึบ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองชุดที่สามนะครับ โอเคชุดที่สามนะครับเริ่มจากสายที่สองเฟสที่แปด นะครับสายที่สองนะเฟสที่แปด ห้า หกนะครับ ห้า หก ห้า หก แปดนะครับอ่าพอหนึ่ง สอง แล้วก็ หก ห้า หก แปด ห้านะครับอ่าตื้อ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 แล้วก็สายสาม เจ็ด ห้า เจ็ดสายสองเฟสที่ห้าแล้วก็สายสามเฟสที่ห้า นะครับโอเค ชุดที่สามนะครับต่อกันก็จะเป็นสาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ต่อไปนะครับโซโล่ชุดหนึ่ง สอง สามติดต่อกันนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองชุดที่สาม อ่าหนึ่ง สองชุดที่สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคชุดที่สี่นะครับเริ่มจากสายที่สามไปที่เจ็ด สายสองไปที่หกแล้วก็สายที่ห้า สอง สาม สี่ต่อไปสายที่สองนะครับเฟสที่แปดดีดหนึ่งครั้งสไลด์เข้าหาสิบ แล้วก็สายที่หนึ่งนะครับเฟสที่แปด สองครั้ง แล้วก็สายที่หนึ่งนะครับเฟสที่เจ็ด สิบ แล้วก็ห้องสุดท้ายห้องตัวที่สายหนึ่งเฟสที่สิบยาวนะครับอ่าท่อนที่สี่รวมกันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าต่อไปโซโล่ทั้งสี่ชุดติดต่อกันนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองชุดที่สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ พอโซโล่เสร็จมันก็จะไปหลีกหนีไม่พ้นก็หลังจากนี้ก็เล่นเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ก็มาสอนเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ขอเพลงมานะครับ บางเพลงอาจจะไม่ได้ทำสอนก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ